ฉันขอคืนนี้คืนเดียว คืนนี้คืนเดียว Come on baby come on One night in your arms, one night of your charms, and then you're gonna be gone. ฉันขอคืนนี้คืนเดียว One night only. ฉันขอคืนนี้คืนเดียว คืนนี้คืนเดียว Come on baby come on One night in your
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
พบกับรายการ One Night Only ค่ะ
คือที่ฉันนอนกับดาราพี่น่ารู้ไหม
ดาราถูกค่ะ อะไรคะ
ว่าช่วงนี้พี่น่าตกข่าว
เรื่องอะไร
เรื่องหนังตามล่ากาลิเลโอเอ๊ะเอ้ยหนี
ตกข่าวเลยล่ะ
<laughs> หนีตาม
หนี
กาลิเลโอ
หนีตามไม่ใช่ตามล่าคือ
เออ นี่เขามีดาราดังนะ
สองคน
สองคนใช่
ใช่
คนหนึ่งก็คือ
น้องเต้ยกับน้องต่าย
เออเก่งๆนะ
เออแกจำไม่ได้อะสินี่
<laughs> แล้วก็วันนี้จะพามาเจอคนหนึ่ง
ใครอ่ะ
เอ้า
ทำไมจะมาทำไมจะทำไมจะทำไมจะต้องมาเจอเขา
คนคนที่เราที่จะต้อง ถ้าเกิดเราสามารถทำธุรกิจกับเขาได้พี่น่าเคยได้ยินเรื่องผู้จัดการดาราไหม
เออทำไมเขาถึงอยากเป็นกันจังเลยอ่ะ
พี่น่าคิดดูถ้าเกิดดาราคนหนึ่งอ่ะมีรายได้ล้านหนึ่งผู้จัดการดาราได้สามสิบอ่ะ
เขา สามแสน
สามแสนน่ะแล้วดาราบางคนอ่ะปีปีหนึ่งอ่ะโฆษณาเป็นสิบล้าน
เป็นสิบสิบล้าน ก็ได้สามล้าน
ก็ใช่สิเราต้อง
ฉันว่าน้องเต้ยกับน้องต่ายเนี่ยแววมาแล้วว่าจะต้องดัง
ใช่เราต้องมองดูเลยเลงว่าไอ้คนนี้ดังแน่ดังปุ๊บนะตะครุบเลยนะขานี่เกี่ยวให้แน่นพี่น่า
เราเอาใครดีอ่ะ
พี่น่าเอาใคร
พี่พี่ต่ายดีไหม
ต่ายเหรอแต่พี่ต่ายเขาบรรลุนิติภาวะนะ
หลอกยากใช่ไหมเอาที่หลอกง่ายๆหน่อยเด็กๆน้องเต้ย
หลอกยากเพราะเขาบอกว่าอยู่ในวงการมานาน เออน้องเต้ยอายุสิบเก้าได้เอง
ก็นี่แหละพี่โก้ได้ข่าวว่าน้องเต้ยอ่ะมาพักแถวนี้เพราะว่าใกล้มหาลัยเขา
ก็ใช่อะสิ
เดี๋ยวเราทำตามแผนเดิม
ใช่แล้ว
ไป
ตีหัวแล้วลากเขาถ้ำ
ตีหัวเข้ารักค่ะ
นี่คือสถานแห่งบ้านทรายทองที่ฉันปองมาสู่ ฉันยังไม่รู้เขาจะ
สวัสดีครับเออขอถามนิดนึงนะครับไม่ทราบว่าที่นี่คือโรงแรมแกรนด์มิเลเนียมหรือเปล่าครับ
สวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่อยู่ตรงอโศกที่แบบว่าใกล้รถไฟฟ้าใต้ดินเลยใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะมีอะไรให้ช่วยไหมคะ
เออ ก็
อ๋อ
คือต้องการความมั่นใจก่อนที่นี่เป็นโรงแรมแบบ
ค่ะแล้วแล้วที่นี่โรงแรมห้าดาวด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เนาะคืออย่างนี้ตัวพี่เองอ่ะเป็นผู้จัดการดาราดูแลนุกสุธิดาดูแลใครอย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมดเลย
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
แต่วันนี้พี่ต้องดูแลเด็กใหม่เพิ่งเข้าวงการเล่นหนังเนี่ย
ใช่ค่ะ น้องเต้ยอะค่ะน้องเต้ย
ล่าสุดเลยจรินพร
ใช่น้องเต้ยมาบุ๊กว่าจะนอนพักที่นี่อะค่ะแต่ว่าลืมบอกห้องอะ
ไม่ทราบว่าได้นัดไว้ไหมคะ
นัดแล้วนัดแล้ว
นัดค่ะ
ถ้ายังไงรบกวนนั่งรอสักครู่ได้ไหมคะเดี๋ยวสัก
ถ้าอย่างนั้น
เช็คเลยค่ะ
อุ้ยแต่
ครู่นะคะ
ไม่เป็นไรรอได้ค่ะว่าห้องอะไรนะคะ
เออ
เพราะว่าเดี๋ยว
นั่งมาทั้งตลอดสายแล้วรถไฟฟ้าเมื่อยแล้ว
<laughs> เช็คเลยก็ได้ค่ะเขาบอกว่าอยู่คืนนี้คืนเดียวอะค่ะ
เออ เนาะ
เพราะว่าจริงๆแล้ว
แต่จริงๆเราสนิทกันนี่ดูสิหน้าพี่คุ้นๆไหมล่ะเล่นละครอ่ะเออนี่เล่นมายี่สิบกว่าปีแล้ว
สนิทกัน เออ อืมเมื่อยี่สิบปีที่แล้วอะค่ะของพี่เขาแต่ว่าของพี่ฮันน่ายังเล่นอยู่ยัง on air อยู่นะคะและแล้วก็
เนาะพี่ฮานาที่แต่งงานกับพี่ฮิวโก้ไงไม่หลอกหรอก
แล้วก็เป็นพิธีกรเออ
จริง
ได้ค่ะยังไงรบกวนนั่งคอยสักครู่นะคะเดี๋ยวเอ่อยังไงเดี๋ยวขออนุญาตเช็คสักครู่นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วตามกฎของโรงแรมเราจะต้องเช็คนิดนึงอะค่ะ
จ้ะอยู่อยู่ชั้นอยู่อยู่ชั้นอะไร เหรอคะ
หรอ
ไม่เป็นไรค่ะเช็คเลย
รอนะ
จ้ะ
ค่ะ
Security แน่นมาก
เรื่องมันเยอะจริงๆจะกันละ
หนึ่งสองสาม หาเจอหรือยังเอ่ย
ห้องอะไรคะ
ค่ะ
ห้องอะไรเอ่ย
อ่าจะเป็นห้องแปดหนึ่งหก
แปดหนึ่งหกนะคะ
แปดหนึ่งหกนะครับ
จ้ะขอบคุณค่ะค่ะค่ะ
โอเค นะ
ให้ไปส่งที่ลิฟต์ไหม
อ๋อไม่เป็นไรครับ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะแล้ว
เพราะว่าจริงๆเราจะต้องกดลิฟต์ให้ด้วยนะคะ
ฉันขอคืนนี้คืนเดียว
อ๋อเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อย่างนั้นกดเฉยๆนะ
กดอย่างเดียวนะคะโอเคค่ะไป
Come on baby come on. One night in your arms, one night of your charms, and then I be gone, I be gone. ฉันขอคืนนี้คืนเดียว
One night only.
ฉันเกิดอยู่แดนอีสานถิ่นกันดารที่เขาดูหมิ่นดูแคลนจากไกลไปหากินต่างแด
ในที่สุดเราก็มาอยู่หน้าห้องแปดหนึ่งหกของ
น
ถูกแล้วค่ะพี่
น้องเต้ย
เราจะเข้าไปได้ยังไงอะพี่โก้
ง่ายมากพี่ก็ใส่ผ้าขุนแผนมาสามารถสะเดาประตูได้
อ่ะลองซิลองซิเอาซิอุ๊ยน้องเต้ยเหรอคะ
เอ้าน้องเต้ยสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ
มานั่งคุยกันก่อนเลยน้องเต้ยมา
เชิญเลยจ้ะน้องเต้ยจ๋านั่งเลยแม่น้องเต้ยส่งพี่ฮาน่ามาเป็นผู้จัดการหลักให้น้องเต้ยนะคะส่วนพี่โก้เป็นผู้จัดการโค
ค่ะ
อย่าไปเชื่อจ้ะเป็นคนอย่างนี้แหละเขาชอบพูดเกินจริงแต่จริงๆแล้วหน้าที่เนี้ยพี่เป็นคนดูแลนี่ดูสิ
สำรอง จ้ะ
เออ
มีงานเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยติดต่อเข้ามา
นี่ นี่เต้ยจ๋าตกลงเนี่ย
คุณคุณแม่คุณแม่เป็นคนส่ง
จ้ะ ใช่จ้ะโอ๊ยไม่เป็นไรคุณแม่ตอนนี้อยู่โรงพยาบาล
งั้นเดี๋ยวเต้ยขอโทรทำ โรงพยาบาลเหรอคะ
ใช่จ้ะ
อุ้ยปากเสียอีกแล้ว
ไปทำอะไร
ไปฉีดแก้ไข้หวัดสองพันเก้าตอนนี้มันระบาด
อ๋อใช่
อ๋อ
คุณแม่ก็เลยบอกฝากน้องเต้ยอยู่กับพี่ก่อนเพราะเดี๋ยวต้องไปโรงพยาบาลฉีดไข้หวัดนะนะ
เออ เอาอย่างนี้น้องเต้ยเรื่องของเรื่องที่วันนี้พี่มาหาน้องเต้ยเนี่ยก็คือว่าก่อนที่พี่จะดูแลน้องเต้ยอย่างเต็มตัวพี่จะต้องรู้จักน้องเต้ยก่อนเพื่อจะทำโปรไฟล์ส่งไปที่เมืองนอกรู้จัก
อ๋อค่ะ ค่ะ
elite เมืองนอกไหม
เมืองนอกเหรอคะ
ถูกต้องเพราะตอนนี้น้องเต้ยเนี่ยดังไปทั่วยุโรปแล้วไปถ่ายกาลิเลโอมาใช่ไหม
โอ้ ใช่ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเพลโตแล้วก็มีแบบนอสตราดามุสอีกหลายคนที่อยากจะเจอน้องเต้ย
เดี๋ยวต่อไปก็พินอคคิโอจ้ะ
เออพี่ก็เลยเอาผู้ช่วยของพี่เนี่ยมาช่วยด้วย
อ๋อ
ไม่ใช่
เพราะบางทีขายตะวันออกกลางอะไรอย่างเงี้ยพี่น่าจะพูดภาษาปุ๊บตับตระอะไรเงี้ย
อย่ามา
อ
ได้ทันดีมาก
ขอบใจ
๋อค่ะแต่ว่าพี่ฮันน่ากับพี่โก้ก็เป็นเอ่อดาราไม่ใช่เหรอคะทำไมถึงมาทำ
ใช่จ้ะ
ไม่แต่นี่ดาราอาวุโสแล้วแต่ว่า
ไม่พี่โก้คือเรื่องของเรื่องพี่โก้เขาบอกว่าหากินกับคนอื่นมันง่ายกว่าเหมือนทำนาบนหลังคนหรืออะไรเงี้ยค่ะมันง่ายกว่าเยอะอ่ะใช่
ไม่ใช่ค่ะพี่น่าพูดอย่างนี้น้องก็จะเข้าใจผิด
มันก็เรื่องมันก็มีอยู่แค่นี้แหละพวกผู้จัดการก็ต้องมาหาเงินกับนักแสดงฮะ
คืออย่างนี้ ไม่จริง ถ้าเกิดผู้จัดการเนี่ยช่วยนักแสดงหาเงินได้เยอะๆตรงนี้ก็ถือว่าควรจะให้ผู้จัดการเขาไป
ค่ะ
ใช่จ้ะ
เออไม่งั้นจะมีเหรอโกโก้อาโกโก้อะไรเยอะแยะไปหมดฮะ
นี่ พี่ก็พี่น่า research ข้อมูลของน้องเต้ยมาเล่นอุบัติรักข้ามขอบฟ้าแล้ว
อุบัติรักข้ามขอบฟ้า
เออ
มาอยู่ดีมาเล่นกาลิเลโอได้ไงน้องเต้ย
ก็เหมือนที่ จี ที เอช เขาก็ลองเรียกเข้าไปคุยแล้วก็ให้ลองไป cast ดูค่ะ
แล้วถ่ายนานไหมอ่ะ
อืม
สองเดือนเต็มค่ะอยู่ที่สามประเทศไม่ได้กลับมาเลยค่ะ
หรอ แล้ว cast จากกี่คนแล้วยังไม่ได้เต้ยรู้ไหม
รู้ได้ยินมาว่า cast หนังเรื่องนี้นานมากค่ะแล้วก็อาจจะด้วย character ที่มัน คล้ายๆกันกับตัวละครแล้วก็เหมือนคู่กับพี่ต่ายได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืมต่ายณัฐพลใช่ไหม
ประมาณนั้น ไม่ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ๋อ
ค่ะ
<laughs> แต่จริงๆแล้วนี่เขามีคอนเซปต์นะหนังของเขาอ่ะเขาต้องมีสองคนที่ผิดหวังใช่ไหม
แต่นี่ก็กลับไปเรียนแล้ว ว่า
ใช่ค่ะ
ใช่
แล้วก็หนีตามกาลิเลโอไปไหน
คือคนหนึ่งหนีรักแล้วก็อีกคนหนึ่งหนีเรียนค่ะ
และของเต้ยหนีอะไร
ให้ทายค่ะ
หนีเรียน
หนีเรียนแน่เลย
ไม่ใช่หนีรักหนีรัก
หนีรักเหรอ นึกว่าหนีเรียนนี่ที่อยากที่ไปเล่นหนังอะอยากเล่นหรือว่าอยากไปเที่ยวเมืองนอก
<laughs>
ก็ทั้งสองอย่างค่ะยอมรับจริงๆเพราะว่าตอนแรกคือเต้ยเคยบอกกับคุณแม่ไว้ว่าแบบเออเนี่ยเต้ยอยากไปทำงานเก็บตังค์ที่เมืองนอกอะไรเงี้ยแล้วมันก็ดันตรงกับแบบหนังที่จะได้เล่นพอดีเลย
อืม แล้วไปที่ไหนมาบ้างอะ
โชว์เดี่ยวเลย
ก็มีอังกฤษฝรั่งเศสแล้วก็อิตาลีค่ะ
แล้วชอบที่ไหนมากที่สุดน้องเต้ย
อืม
จริงๆเราชอบจริงๆแต่ละที่มันก็มีอะไรที่ดีๆของเขานะคะแต่เต้ยชอบอังกฤษกับฝรั่งเศสสองที่
ชอบที่ไหน นี่พี่ก็พี่ฮันน่ามี
เป็นยังไงเหรอ
research ข้อมูลมาอีกรู้ไหมเรื่องกาลิเลโอเนี่ยนะ
ค่ะ
ในเว็บพันทิปเนี่ยมันดังมากน้องเต้ยจากภาพที่น้องเต้ยอะไปชูจำได้ไหม
<laughs> ถือป้ายใช่ไหมคะอืม
ถือป้ายแล้วเนี่ยชูอยู่ที่ไหนน้องเต้ยค่ะน้อง
เออ
อันนี้คือที่ฝรั่งเศสค่ะชองเซลิเซ่ค่ะ
เต้ยชูชูอยู่ที่ไหน จ้ะ
นี่แล้วก็เขียนกันแบบเมาส์มอยกันไงว่าไอ้ที่
ว่าอะไรบ้างเอ่ย
ของน้องน้องเต้ยชูอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เออ
เขียนว่าอะไรเพราะคนอ่ะชอบไปเปลี่ยนข้อความ
แล้วเล่าฉากนั้นให้ฟังหน่อย ใช่
ได้ค่ะก็คือ
เล่าฉาก
เออ
เหมือนจะมีแบบว่าเป็นการสื่อสารระหว่างคนไทยสองคนค่ะคือเต้ยกับพี่เลค่ะ
นั้นให้ฟังหน่อย จ้ะ
แล้วก็จะยกป้ายขึ้นมาถามกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นให้ไปติดตามชมในหนังกัน
เอออ่ะอ่ะอย่างนั้นเราขอเริ่มต้นเลยนะเพราะว่าเนื่องจากกระทู้เนี่ยเป็นกระทู้ที่
เดี๋ยวนะ นี่คืออัน นี่คืออัน original ถูกไหม
โดดเด่น เออ
ค่ะเขียนว่าใครว่าคนที่นี่ไม่ค่อยยิ้มยกมือขึ้น
อืมแต่ว่าคนใน
อืม
อ๋อ
เว็บนะคะเขาก็มีพูดมาหลายอย่างเลยพี่โก้ค่ะอ่ะ
นี่นี่ของพี่โก้นี่ได้เลยชื่อนานาเซะอืมชื่อก็คิดแบบว่าสุดฤทธิ์เลยนะเขียนว่า
นานาเซ
let's go to Thailand
อื
แหมอันนี้คือ
ม
image ดีเนาะ
ชวนไปชวนชวนไปเที่ยวเมืองไทย
ชวนไปเที่ยวเมืองไทย
ชวนคนต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทย
อันของพี่ฮาน่าเนี่ยดูหนังหนูด้วยไม่งั้นหนูจะฆ่าตัวตาย
อุ้ยอันนี้อันนี้แรงกว่าพี่ฮาน่า
อันไหนคะ
ตรงกับพี่ฮาน่ามากเลยชื่อว่าในบัตรดลเบื่อพวกสร้างภาพเนาะ
อะไร อืมเหมือนพี่โก้เลยชอบสร้างภาพต่างๆนานานะน้องเต้ย นี่เรื่องนี้ตอนจบพระเอกตายค่ะ
วาย
เหรอ
เออจริงเหรอ
จริงเหรอ
ไม่บอกค่ะให้ไปดูเอาเอง
น้องเต้ยเห็นอะไรไหมคะ
อุ้ย คืออะไรอะคะ
เห็นหมีไงคะ
ไหน
นี่ไงคะเห็นหมี
หมายหนูไม่เห็นค่ะหนูไม่เห็น
อ๋อ ใช่แล้วเป็นหันด้านหลังของหมี เออ
<laughs>
นี่แสดงว่ากระแสเขาแรงมากแค่ไอ้ป้ายชูป้ายนี่มันเขียนขนาดนี้เลยเหรอ
เยอะมาก เขาเขียนกันเป็นพัน หนังมันเพิ่ง
ฮะ
on air ไปสามวันลองสามอาทิตย์สิไม่เป็นหมื่นเหรอ
จริงเหรอไม่มีแผ่นซีดีไลฟ์มาแล้วล่ะ
ไม่มี
ไม่มีอย่าไปพูดนี้อันนี้หนูเกลียดผู้ชายหนูเกลียดผู้ชายแต่พี่โก้ไม่เกลียดนะคะ
ยังไม่มี
เออ หนูลุกค่ะ อันนี้
ข้างหลังข้างหลัง
ข้างหลัง
เออเออเอออันนี้เต้ยเขียนว่าหนูรุกค่ะส่วนข้างหลังผมรับเออ
<laughs> อ๋อ แล้วเต้ยชอบอันไหนที่สุด มันมีตั้งแบบสามสี่ร้อย reply เนี่ย ชอบอันไหนมากสุด เท่าที่แบบว่าอ่านอ่านให้ฟัง ชอบแพนด้าละสิ
ใช่ค่ะ
<laughs> พี่รู้ใจเต้ย
แล้วเล่นหนังเนี่ยมันยากง่ายกว่าที่เราเล่นโฆษณาอะไรยังไงบ้าง
มันก็ยากกว่าค่ะเพราะว่าต้อง acting มากกว่าแต่ว่าแต่ว่ามันสนุกดีค่ะมันเป็นเหมือนแบบอีกงานหนึ่งที่มันสนุกอะไรอย่างเงี้ย
อืม ในหนังนี่ต้องเล่นบันจี้จัมป์ด้วยใช่ไหมเต้ย
ใช่ค่ะต้องโดดบันจี้จัมป์ด้วย
เฮ้ยจริงป่ะ เป็นอะไรที่แบบว่า
กลัวไหม
ไม่กลัวคือตอนแรกเป็นสิ่งที่เต้ยอยากทำมาตั้งแต่เด็กๆแล้วว่าอยากลองโดดสักครั้งหนึ่งใช่แต่ว่า
กลัวแม่ไม่ให้อย่างเงี้ยเหรอ
extreme
แม่ไม่ให้
คราวนี้แม่เถียงไม่ได้เนอะ
ใช่แล้วพอไปโดดปุ๊บแบบไม่เอาอีกแล้ว
โอ้ได้ตังค์แล้วให้
คือยังไงเขาเขาจับเรายังไงไปยืนเขาให้เราคิดนานไหม
<laughs> ก็คือก่อนที่จะกระโดดเนี่ยคิดไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าพูดจบต้องกระโดดทันทีใช่
กระโดดเลยอ้าวแล้วทำไมพี่ต่ายไม่ไม่กระโดดล่ะ
เต้ยกระโดดกับพี่ต่ายสองคนค่ะ
อ้าวพี่ต่ายก็กระโดดเหรอ
คือยืนยืนกอดคอกันแล้วก็กระโดดลงมา
พี่น่าจำแผ่นไลท์ไม่ได้เหรอมันเขียน
เอาแผ่นไลท์เหรอตอนนั้นเห็นแต่เต้ย
ใช่
ว้ายไม่ใช่
คนเดียว
ไม่มี
พิงโก้
แล้วยังไงเล่าให้พี่ฟังหน่อยซิกระโดดแล้วรู้สึกยังไงอะไรยังไง
เออ
ก็ตอนแรกที่กระโดดดีที่กระที่กระโดดคู่กับพี่ต่ายค่ะคือถ้าไม่งั้นคงไม่กล้ากระโดด
คือ ขาผูกด้วยกัน
แต่แต่ได้ข่าวว่าได้ข่าวว่าต่ายกลัวมากตอนแรกจะไม่ยอมทำเลยสักอย่างแต่สุดท้ายก็ต้องทำ
ใช่ ก็ ก็กลัวๆนะคะแต่ว่าพอลงมาเสียงกรี๊ดเต้ยดังกบพี่ต่ายเลยอะแบบเหมือนพี่ต่ายเขาสนุก
เออมันต้องกรี๊ดใช่ไหม
ใช่แล้วแบบเหมือนลงมาแล้วแบบมันคว่ำลงมาใช่ไหมคะแล้วแบบเลือดมันค้างตรงเนี้ยเต้ยแบบ
จริงป่ะ
ตึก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 เป็นแบบห่อเลือด
แล้วมันสูงสูงประมาณเท่า
ห้าวัน
สูงประมาณเท่าไหร่เต้ย
สูงประมาณตึกไม่แน่ใจค่ะแต่ว่าก็สูงสูงประมาณนึงเลยค่ะที่ภูเก็ต
แล้วเลแม็กเนี่ย
ค่ะ
ดุไหมอ่ะ
ไม่ดุเลยค่ะพี่เลน่ารักมากใช่
จริงป่ะ หรอเพราะดูเขาเป็นคนเคร่งเครียดกับการงานทำงานแบบซีเรียสจริงป่ะไม่จริงเหรอ
ไม่จริงไม่จริง ไม่ซีเรียสค่ะเขาเป็นคนแบบเหมือนแต่ว่าเขาเป็นคนที่น่ารักดีค่ะเป็นคนติดดินแล้วก็หลายคนอาจจะมองว่าเขาติดแต่ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนทำงานด้วยง่ายมากค่ะ
ล่ะ แล้ว love scene ง่ายด้วยไหม
ไม่มี
มี love scene ด้วยเหรอ
ฉันก็ไม่รู้ฉันก็ถามไปก่อนสิเผื่อมันมี
อ๋อ แล้วถ้าเกิดเมาส์เมาส์ในกองถ่ายให้เมาส์ทีละคนเมาส์ต่ายต่ายเป็นไง
<laughs> ค่ะ พี่ตายเหรอคะพี่ตายจะเป็นเอ่อเจ้าแม่รับประทานค่ะคือชอบกินมากขนมอะไรเงี้ยจะเขาจะรู้ดีหมดเลยว่าที่นี่มีอันนี้อร่อยอันนี้อร่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะพาไปกินได้แล้วก็จะชวนเต้ยไปกินตลอดส่วนพี่เลก็
อืม
จ้ะ
จะเดินเร็วมากแบบไม่รู้แบบคือรีบเดินแบบ
ไปไล่ควายที่ไหนใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ อะไรอย่างนั้นคือเป็นคนเดินเร็วมากแล้วก็เขาก็เอ่อค่อนข้างเล่นกับเต้ยได้ค่ะเหมือนแบบเด็กๆอะไรเงี้ยสนุกดี
เด็ก เออ
แล้วบรรยากาศที่เมืองนอกเนี่ย
ค่ะ
มันต่างจากบรรยากาศในเมืองไทยเป็น feel ยังไงบ้างครับ
มันก็แปลกค่ะเพราะว่าเป็นสถานที่ไม่เคยเจอมาก่อนเต้ยรู้สึกว่ามันแบบ
เช่นเช่นเอาที่ประทับใจ
นี่คือนี่คือเต้ยไปเที่ยวที่สามประเทศนี้ครั้งแรกในชีวิตป่ะ
ครั้งแรกค่ะแล้วเป็นที่ที่อยากไปด้วย
โอ้โหมันก็เหมือนแบบว่าแบบโอ้โห
สนุกมากค่ะแล้วก็ที่ที่ประทับใจหนาวมากมีแบบหนาวสุดคือติดลบห้าค่ะคือหนาวมาก
ได้ข่าวว่าหนาวมาก
แล้ววิวที่ไหนสวยสุดที่เต้ยเป็นมาแล้ว
มันมีที่หนึ่งที่ประทับใจมากคือ Stonehenge ค่ะคือแบบหลายคนอาจจะคิดว่าแบบมันก็เป็นแค่หินตั้งตั้งตั้งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าตอนที่เต้ยไปคือไปตอนตีห้าแล้วก็
อืมอืม
จ้ะ
พระอาทิตย์ขึ้นพอดี
อู้มันสวย
เป็นสิ่ง
มันแบบ
มากอะนะ
มหัศจรรย์ของโลกด้วยนะ
ใช่แล้วมันแบบพระอาทิตย์ขึ้นมาตรงแบบตรงร่องหินอะไรเงี้ยมันสวยมาก
ตรงร่องนั้นพอดี
ว่าอยู่ๆใครเอาหินก้อนใหญ่ขนาดนี้มาตั้งตรงนี้ได้เคย
ใช
อืม่
ไปไหม
พี่อะคิดเหมือนเต้ยพี่ไปมันไม่รู้กี่ครั้งแล้วนะที่นั่นอะ
พี่ไปหินสามกอง
แล้วเขาก็ แล้วเขาเออพี่ไปหินสามกองแทนไม่แล้วพี่ก็คิดว่าหูยนั่งรถไปตั้งไกลดูแค่ไอหินแท่งๆเนี่ยดูในรูปเอาก็ได้ก็คิดอย่างนี้ไงแล้วก็เลยแบบไม่
ใช่
ทุกวันนี้เลยได้ดูแต่ในรูปหมดเลย
เออก็เลยดูแต่ในรูปเออเดี๋ยววันหลังพี่จะต้องนั่งรถไปละ
อุ้ยแต่ว่าคือถ้าเป็นคนส่วนใหญ่เนี่ยที่เขาไปเที่ยวก็จะไม่เห็นภาพเดียวกันค่ะคือตอนนั้นที่ขอคือขอเข้าไปตอนเช้าแล้วมันก็จะเห็น
อ๋อ อ๋อต้องตีห้า
ใช่
งั้นพี่ดูในหนังดีกว่า
ดีกว่าค่ะ
เนาะไม่ต้องเสียนั่งรถไปไกลพี่โก้พี่น่าถามมาแล้ว
อืม ก็ใช่สิ
ก็ดูหนังเรื่องนี้ก็เหมือนได้ไปเที่ยวสามประเทศใช่
ได้ไปเที่ยวสามประเทศแล้ว
ถ้าเกิดสมมุติว่าคนไม่ไม่รู้จักน้องเต้ยเลยเนี่ย
ค่ะ
จะมองน้องเต้ยเป็นคนยังไงพี่นะ
ก็เป็นคนเงียบๆเรียบร้อยน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเออ
จริงเหรอ
เออ
แต่พอมาคุยแล้วรู้ว่าเขาแบบ alert hyper หรือแบบสนุกสนุกใช่ป่ะจริงๆจริงๆจริงๆเต้ยเป็นคนยังไง
เออ ก็เป็นคน ก็เป็นคนชอบอะไรขำๆค่ะเป็นคนร่าเริงขำง่ายหัวเราะง่ายอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นคนแอบคิดมากนิดหน่อย
คิดมากใช่ไหมตอนกลางคืนนอนหลับไหมอ่ะ
ใช่ หลับค่ะ
หลับหรือว่าคิดมากนอนไม่หลับ
เขาเป็นคนที่แบบอัธยาศัยดีแล้วก็ดูแบบมองโลก
<laughs> หลับ
เขา friendly
ในแง่บวกถึงว่าได้ถูกคัดเลือกไปเป็นนางเอกของนี่เลย
อืม
สิงโตใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้วเป็นไงบ้างตัวจริงสิงโตหล่อไหม
เออ ก็ พี่พี่ก็ว่าหล่อไหมคะ
ก็โอเคนะ
ไม่จริงอ่ะเออโอเคพี่ฮันนาสิงโตกำลังมาสิงโตดังมากฟังแล้วพี่ไม่ได้เพิ่งกลับมานี่เปิดเพลงเพลงนี้เลยต้องเพลงนี้
ฮะ เพียนา
ฮะเดี๋ยวสร้างภาพเพิ่งบอกว่า
เอ เอฟ เอ เอฟ
เออแต่ เอ เอฟ ตอนนี้ต้องดูนะจ๊ะตอนนี้นะน้องออฟนี่ก็มาแรงโอ้โห
ใช่พี่หน้านี่เปลี่ยนได้เร็วมากเลย
แหมเรา True นี่คะ
เออก็ถูกต้องใช
True Insight เออ
่
ค่ะ
แล้วรู้สึกยังไงอ่ะมัน
ก็ดีใจค่ะเพราะว่าน้องสิงโตเขาเด็กกว่าเตยก็น่ารักดีค่ะดูเป็นเอ่อคนที่อัธยาศัยดีแล้วก็เป็นผู้ชายที่น่ารักดีค่ะอืม
แล้วถ้าเขามาจีบจะชอบเขาไหม
ว่าเขาเด็กกว่าไม่ชอบคนเด็กกว่า
ไม่ชอบเด็กกว่า เดี๋ยวเราไปต่อกันบนเตียงอ่ะว่าจะชอบใครอายุเท่าไหร่เด็กกว่าสไตล์ไหนไทยจีนฝรั่งตีอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
อ่ะแต่ก่อนที่ไปที่เตียงเนี่ยพี่แอนนาช่วยหยิบผลไม้จานนั้นหน่อยสิจ้า
อ่า นี่อาบน้ำนอน
ไม่ เธอหยิบตรงนั้นไม่ไม่ไม่
ฉันไม่ใช่คนใช้เธอ
ไม่ฝากหยิบนิดนึงเดี๋ยวพี่มีตรงนี้ให้
น้องเต้ยพี่ว่า
ค่ะ
ให้น้องเต้ยเซ็นตรงนี้นิดเดียว
พี่ว่าระหว่าง
ครับ
น้องเต้ยเดี๋ยวก่อนสิพี่หน้าจุดๆนี้ต้องให้เขา
น้องเต้ยเราไปอาบน้ำอย่าไปหลงกลนะเดี๋ยว
อาบน้ำ
ต้องให้น้องเต้ยเซ็นจุดๆนี้ก่อน
อยู่ดีให้เซ็นแล้วเซ็นเช็คจ่ายด้วยนะไม่ได้เซ็นได้ตังค์นะ
เซ็น
น้องเต้ยเอางี้เดี๋ยวน้องเต้ยอาบน้ำเสร็จนะพี่วางปากกาไว้ตรงนี้น้องเต้ยเซ็นนะคะ
เอออาบน้ำแต่งตัวนอน
ฉันเกิดอยู่แดนอีสานถิ่นกันดารที่เขาดูหมิ่นดูแคลนจากไกลไปหากินต่างแดน ก็อะไรแสนเมื่อจำต้องพรากบ้านมา
ที่สำเร็จนะคะคืนนี้ ยี่สิบสิบเปอร์เซ็นต์
อ่ะ
ดิว
คนละครึ่งสิยี่สิบสิบไป
อยู่ข้างหลัง
อ๋อ อ๋อ
เขารอที่เตียงแล้ว
อ้าว
อะไรยี่สิบยี่สิบอะค่ะ
น้องเต้ย
ยี่สิบสามสิบสี่สิบ
จะบอกว่าเวลาเนี่ยเวลาแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ๋อ
อืม
อืม
เราอายุยี่สิบก็แต่งเยอะหน่อย
น้องเต้ยเขายังอายุเกือบยี่สิบนะเนาะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ใช
พวก่เราพี่ก็ไปเลขสี่แล้วอืม
อื
อืม
จ้ะ
มพี่ฮันน่าก็ยังยี่สิบอยู่ใช่ไหมคะยี่สิบ
ใช่จ้ะ
ใช่
ใกล้ๆกัน
ดูสินี่พี่ดูยังแบบว่าแยกไม่ออกนะไหนสีขาวสีดำน่ะ <laughs> เฮ้ยแต่ก็นอนสบายเนอะที่นี่เนาะ
ขอบใจ
โอ้โรงแรมดีนี่มันก็
แล้วน้องเต้ยมา
ค่ะ
เตียงก็นุ่ม
นอนที่นี่บ่อยไหมคะ
ก็ไม่ไม่ไม่บ่อยอะค่ะพอดีคุณแม่เขานัดมาที่
ไม่บ่อยใช่ไหม อ๋อเพราะต้องไป
คุณแม่
อืม
ทำงานตอนเช้าใช่ไหมอ๋อใกล้ๆที่มหาลัยเนาะมาพูดกันถึงเรื่องบนเตียงดีกว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ เรื่องบนเตียงอะค่ะ
อืม
ใช่เพราะว่ารายการ One Night Only เลยของพี่เนี่ยก็จะเกี่ยวกับบนเตียงว่าตอนนอนน้องเต้ยใส่ชุดอะไรนอน
ก็เป็นเสื้อยืดกางเกงขาสั้นค่ะกางเกงบ็อกเซอร์
แล้วต้องเสื้อยืดกาลิเลโอเลยหรือเปล่า
กางเกงบ็อกเซอร์ด้ว
<laughs> อันนี้อาจจะ
อุ้ย
ยอ่า
เป็นการโปรโมทไปหน่อย
เขาใส่แบบสบายๆมากเลยเนาะ
ใช่กาลิเลโอ
พี่ก็แต่งตัวแบบสบายๆเนี่ย
สบายไหมคะ
อ่า
เป็นชุดของโรงแรม
อ่า เหรอคะ
อืม
เนาะนอนแล้วมันสบายดีไงมันโล่งไปหมดเลย
ค่ะ อ๋
อืม
เออ
อใช่พี่โก้ก็เวลาพูดอะไรก็หัดระวังหน่อยนะคะมันมีหมอนเนี่ยนะคะ
นะครับ
ค่ะเดี๋ยวมันจะโดนหัวนมพี่โก้ค่ะดำเลย
อะไรนะครับพี่นะ
ไม่หรอก
ผิดคนหรือเปล่าใช่อ่ะน้องเต้ยเรามาคุยเรื่องนี้ดีกว่า
เรื่อง
บรรยากาศเวลานอนเนี่ยน้องเต้ยจะต้องแบบบรรยากาศยังไงต้องมืดสนิทหรือว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็เต้ยชอบนอนห้องมืดๆค่ะคือว่าถ้าเกิดมันไม่มืดมันจะรู้สึกเหมือนนอนไม่เต็มอิ่ม
อืม
อืมค่ะ
นอนเยอะมากวันหนึ่งกี่ชั่วโมง
ก็อืมสักแปดแปดชั่วโมง
โอ้
แล้วเคยนอนไม่หลับไหมอ่ะ
ก็เคยค่ะมีบ้าง
เพราะอะไร หนุ่มๆ
ก็มีปัญหากวนใจนิดหน่อยอย่างนี้
เช่นเช่น
เช่น
นอน
เช่น
เออพี่ไม่ค่อยอยากรู้
ไม่หลับ
เออ
เรื่องเต้ยหรอกแต่ว่าเล่ามาให้หมดเออ
<laughs>
ปัญหากวนใจอะไรอ่ะ
ก็มีแบบว่าไม่เข้าใจกับเพื่อนหรือแบบอะไรอย่างนี้ก็นอนไม่หลับ
อืมแต่ตอนเนี้ยเต้ยต้องระวังนะไข้หวัดหมูสองพันเก้ากำลังมา
ค่ะ
แล้วรู้สึกว่าเพื่อนที่สนิทเต้ยตอนเนี้ย มี อะไรเกี่ยวกับข้องกับหวัดด้วยใช่ไหม
เหรอคะ
เหรอ
พี่โก้รู้ไหม
ไม่มี
ใครเหรอ
ไม่มีค่ะ
หมูตั้งอ่ะ
ว้าย
อ๋อไข้หวัดหมู
หมูตั้ง
เออ
ตั้งเหรอ
อืม
หมูตั้ง
เป็นเพื่อนกันเหรอ
ตั้งไหนเป็นเพื่อนกันใช่ป่ะ
เป็นอ๋อรู้จักกันค่ะพี่หมูตั้ง
เหรอ นิสัยดีมะนิสัยดีมะ
ก็ไม่ไม่ได้สนิทกันนะคะ
ไม่ได้สนิทกันใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อเหรอ
แกผิดงานอีกแล้วนะ
ไม่ใช่ก็ได้ข่าวได้ข่าวว่าได้ข่าวว่าหมูตั้งอ่ะเขา
<laughs> เป็นอย่างนี้แหละไม่ค่อยทำ research
ค่ะ
แบบว่าแอบมาแบบวนเวียนหาเต้ยอยู่บ่อยๆอะไรอย่างงี้
โอ้ยไม่จริงไม่ใช่เลยไม่ใช่เลยไม่ใช่เลยค่ะ
จริงป่ะ
พี่แอนนา
คนไหนคนไหน
ไม่ใช่ค่ะก็คือมีเป็นเพื่อนกันยังไม่ได้มีแบบอะไรอย่างนั้น
เอ
เออ
อ
อืมหมูตั้นไม่
เขายังเด็กอยู่
อยู่ในวงการหรือเปล่าอยู่ใน
ไม่เกี่ยวกัน
เขายังเด็กอยู่
วงการหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ใช่ค่ะเป็นแบบเหมือนที่คุยคุยกันอยู่ว่าเป็นเพื่อนนอกวงการ
แล้วอยู่
อ๋อ
อืม
เรียนที่เดียวกันใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
อ้าว
อ๋อที่เรียนพิเศษที่กวดวิชา
เออ
ไม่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 มีเลยค่ะไม่
เอ
งั้นก็เจอกันตาม
อ
เกี่ยวข้อง
สยามพารากอน
บางครั้งก็ต้องไปฟิตเนสเออ
เออ
เอ๊ะ
เจอที่ไหนบ้าง
อ่ะอันนี้ใครพูดพูดมาเลยดีกว่าไหมคะ
ไม่ไงพี่กำลังเดาอยู่ <laughs> ว่าน้องน้องจะหลุดมาเออที่ไหนบ้าง
เออแล้วรู้จักกันนานยัง
<laughs> ก็ไม่นานค่ะประมาณสามสี่เดือน
สามสี่เดือน
สามสี่เดือน
แต่ว่าก็คุยคุยไปเรื่อยๆเป็นเพื่อน
ก็เป็นแค่เพื่อนกันไปก่อน
ใช
แล้วแล้วแบบ
เออ
่
สเปคหรือว่าหน้าตาจริงๆแล้วเรามีไหมบอกว่าผู้ชายในเอ่ออุดมคติต้องขาวต้องสูงต้องอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
เมื่อตอนเด็กๆมีค่ะแบบชอบคนขาวสูงแล้วก็ตี๋แต่พอตอนนี้ก็คือโตขึ้นมาเราก็รู้สึกว่ามันไม่เกี่ยวกันนะคะคือไม่จำเป็นต้องหน้าตาดีก็ได้เอาแบบ
อืม อืม
คุยแล้วแบบเออรู้สึก
เต้ย
ดีดีกว่า
คือคุยแล้วรู้สึกดีโอเคแต่ว่าหน้าตาดีก็ต้องมีส่วนนะ
ก็ต้องมีบ้างค่ะไม่ใช่จะหน้าตาแย่แบบอย่างนั้น
ใช่หรือเราดูแล้วเรารู้สึกไม่สบายใจเลยเราเห็นแล้วเรารู้สึกโอ๊ยชีวิตรันทดเนี่ยมันไม่ได้
อืมไม่ได้ค่ะ
เออไม่ได้ต้องคุยได้หน้าตาดีนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะอะไรประมาณนั้นก็แบบคุยแล้วสบายใจก็โอเค
อืม ถ้าหน้าตาดีแล้วมีฐานะด้วยก็ยิ่งดี
อื
เนาะพี่
อืม
ม
ไม่ได้สอนนะแต่ก็เลือกเอา
เราต้องต้องหน้าตาดีก็มีฐานะด้วยใช่ไหมคะ
เออมีฐานะด้วยสามารถ support เราได้
น่ารักใจดีมีฐานะ
โอ
ใช่บางครั้ง
้
เออ
ต้องกำหนดมาว่าเดือนหนึ่งจะส่งให้เราเท่าไหร่
อืม
ถ้าไม่ส่งก็ทวง
อืม เอ๊ะ
อืม
เรียกร้องจากเขาเขาก็
อืม
อ๋อ
ต้องส่งมาให้เรา
อืม
เนอะใช่ไหมพี่ฮาน่า
อืมไม่มีอ่ะสอนพี่ต่างๆนานานะสอนอย่างเงี้ยให้ผู้ชายมันทิ้งเอามาเข้าเรื่องกันต่อ
เออ อ่ะ อย่างนี้ดีกว่า
ค่ะ
คบกันสามเดือน
มุม
ไม่ไม่ได้คบกันคือแบบรู้จักกันเพิ่งรู้จักกัน
เออ พี่น่าก็ชอบรวบเลิศไหม
ร
อุ้ย
รวบมากเนาะ
หลอกชาวบ้านเซ็นเช็คมาไม่รู้กี่ใบกี่ใบแล้วนะต้องระวังให้ดีนะแล้วมุมมองความรักของน้องเต้ยนี่เป็นยังไงบ้างตอนนี้
ค่ะ ค่ะ ก็เต้ยว่าตอนนี้ก็ยังไม่ไม่โตใช่ไหมคะก็ยังสิบเก้าอยู่ก็เอาให้แบบเหมือนคุยไปแล้วก็เป็นเพื่อนกันไปเรื่อยได้เรื่อยๆแล้วก็ช่วยเหลือกันดีกว่า
เอาคำถามสำหรับเด็กๆดีกว่าคิดว่าจะแต่งงานตอนอายุเท่าไหร่
อืม
นี่ไม่เด็กแล้วแต่เราก็มีผู้หญิงเด็กผู้หญิงมันไม่มีแบบเนาะคิดฝันว่าเออพี่ก็เป็น
เออ
ใช่
เออ
ตอนเด็กๆอ่ะของอ่ะของเต้ยเป็นยังไง
ใช่แต่ก็เป็นค่ะตอนนี้ก็เป็น ก็อยากจะแต่งสักประมาณสักยี่สิบหกอะไรเงี้ยค่ะก็น่าจะน่าจะดี
ยี่สิบหก ตกลงตอนนี้ใครที่แบบว่ามาวนเวียนทำให้แบบว่าจิตใจหวั่นไหว
ตอนนี้ ก็มันไม่มี
เตรียมงาน
ฉันมี spy บีบีมาบอกฉัน
ว่า
Don't forget to ask เต้ยนะจ๊ะว่า she date with my friend อยู่
ใคร
ชื่อจะบอกพี่มาตรงๆหรือว่าจะให้พี่อ่ะจับแฟนเธอไปทอดกิน
ใครอ่ะ
ฮะ
หมูแฮม
ว้าย
เห็นไหมล่ะอันนี้ confirm ค่ะ confirm
ผู้ชายเหรอ
หมูแฮมบอกมาบอกมายังไง
ไม่ ไม่ไม่ไม่เป็น
ฮะ
ต้อง
เพื่อนกัน
เขาเป็นใครเหรอครับ
เป็นเป็นเพื่อนค่ะเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันค่ะ
หมูแฮม เป็นเพื่อนเห็นไหม อ่าเป็นเพื่อนกันแล้วคิดว่าจะมีอะไรที่พัฒนาไปมากกว่าเพื่อนไหม
ไม่รู้ค่ะอันนี้ก็คือคุยไปเรื่อยๆดีกว่าเพิ่งรู้จักกัน
ขึ้นอยู่กับอนาคตเนาะ
ใช่
อืม
หมูแฮมเนี่ยเขาก็แบบว่าน่ารักมีฐานะใจดีครบ
โอ๊ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะขอโทรหาคุณแม่ก่อน
ครบเลยครบเลยอ๋อไม่ต้องคุยกับคุณแม่เลยปรึกษาพี่ได้
ฮะ นี่บีบีเหรอ
พี่อาบน้ำร้อนมาก่อนแต่งงานแล้วด้วยบีบีเหมือนกัน
นี่บีบีเหรอจ๊ะนี่บีบีอ๋อเล่นบีบีเหมือนกันไหนดูสิ
อย่าไปให้อย่าไปให้
ขอชื่อ คน
หมูแฮม
ว้าย
ไม่ได้ชอบยุ่งยุ่งเรื่องชาวบ้าน
อ๋อ
ไม่ใช่คนอย่างนั้นพี่โก้เขานิสัยไม่ดีพี่ไม่ทำอย่างนั้นหรอก
แต่ก็ธรรมดาล่ะคนหน้าตาดี
รอรับก่อนรอรับก่อนแล้วค่อยแอบ
เออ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 
อืมอืมอืมโอเคอ่ะ
คนหน้าตาดีก็ต้องแบบว่ามีคนเข้ามา
ก็ต้องมีคนเข้ามา
ลุมล้อมไปหมดเนาะ
อืมแล้วก็นอกจากนั้นแล้วคืนไหนที่เป็นคืนที่แบบเต้ยลืมไม่ลงเลยอ่ะมันแบบบางทีก็เออนั่งยิ้มถึงคืนนั้นเลยแบบรู้สึกดีกับคืนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม คืนที่เป็นวันเกิดค่ะครบรอบวันเกิดตอนนั้นแต่นานแล้วอ่ะเป็นตอนมต้นเหมือนเป็นช่วง puppy love อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ
ก็เป็นวันเกิดตอนตอนนั้นเที่ยงคืนเขาก็เอาของขวัญมาเซอร์ไพรส์ให้ที่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
เป็นครั้งแรกที่เคยมีคนมาเซอร์ไพรส์
อืม
ใช่ใช่ค่ะก็เป็นแบบเอาของขวัญมาให้แบบหยิบขึ้นมาแบบหยิบขึ้นมาหลายอย่างมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ให้
เขาเป็นโดเรมอนหรือเปล่าคะ
จากจากของเล็กๆ
ฮะ
<laughs> ได้หลายอย่างด้วยที่ชอบอะเนาะอุ้ยมันยังไม่หมดมีอีกเหรอมีอีกเหรออะไรเงี้ย
<laughs> ไม่ใช่ ใช่ค่ะ ใช่มันยังมีอีกคือแบบเหมือนเหมือนชิ้นแบบ masterpiece ออกมาแล้วก็เฮ้ยยังมีอีกเหรออะไรเงี้ยเออ
เอ้ยมีอีกอะไรอย่างเงี้ยเออเออ
อ๋อคือประทับใจตรงจุดจุดนี้
เออได้ของ
อ่ะคือได้ของก็เลยประทับใจไม่ใช่
ได้ของด้วยแล้วได้หลายชิ้นแล้วก็ masterpiece ทุกชิ้น
อ๋ออ๋ออ๋อ เออ แต่พี่ฮันน่านะตรงข้ามเลยวันเกิดพี่ฮันน่าแต่พี่ฮันน่าอ่ะอันนี้ฉันให้เธออันนี้ฉันเอามาให้เธอ
ไม่ใช่
พี่เป็นพี่พี่นั้นมีแต่ให้พี่เป็นคนชอบให้คนอืม
เออ เอาล่ะเราก็คุยกันมาพอหอมปากหอมคอแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วมาถึงช่วงไฮไลท์กันดีกว่าพี่ฮันน่า
ใช่ ก่อนนอน
มีมีไฮไลท์ด้วยเหรอคะ
ถูกต้อง
ใช่จ้ะ พรุ่งนี้เราจะเริ่มทำงานกันเป็น job แรกใช่ไหมจ๊ะ
และคุณผู้ชมทางรายการก็จะเป็นพยานให้กับเราด้วย
อ๋อ
ถูกจ้ะ
ว่าเราจะดูแลน้องเต้ยอย่างดีที่สุด
ถูก
ค่ะ
นี่
ก่อนหน้านั้นเราก็ต้องมาอ่านสัญญาเออไม่ต้องอ่านพี่อ่านให้เรียบร้อยแล้วเซ็นอย่างเดียวเลยปากกามีไหม
เอ้ย
สัญญา
ปากกา
สัญญาเหรอคะ
ก็พี่เป็นผู้ดูแลไงจ๊ะ
ใช่เราสองคนจะคอย่หางานให้ตามที่เจตนารมณ์ของคุณแม่น้องเต้ยบอกมาเลย
ใช ถูกจ้ะ
ถึงน้องเต้ยจะกดปากกาเบา
เราจะคนอื่นน่ะเขาหักกัน สี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราหักแค่สามสิบพอ
ๆใช่แต่ภาษีต้องออกเองด้วยนะเป็นสาม
ใช่อ่ะน้องเต้ยจ้ะหยิบเลย
งั้นเดี๋ยวต้องคุยกับคุณแม่ก่อนไหมคะ
ไม่เป็นไร
ไม่ต้องแล้วพี่ขอเรียบร้อยแล้ว
คุณแม่เป็นคนส่งพี่มาเซ็นเลยดีกว่าจ้ะ
นี่น้องพี่น่าจับมือน้อง
อืม
จะดี
พี่น่าก็
พี่เดี๋ยว
จะจะจะดีเห
เออ
เวลาเซ็น
เออ
รอคะ
เซ็นยังไงเอ่ย
อย่างเงี้ย
อะไรอะไรเซ็นอะไรกันจ๊ะ
อ้าวพี่ตาย
เอ้า
พักน้อง
สวัสดีค่ะคุณแม่
คุณแม่เหรอคุณแม่สวัสดีครับ
ไม่ใช่แม่
เอ้า
อันนี้ไม่ใช่แม่ค่ะอันนี้เป็นพี่ที่ดูแลที่จี
อุ้ย ที่ไหนคะ
ทีเอช ค่ะ
จีทีเอช
อ๋อเป็นผู้ใหญ่เอ้ย
อ๋อ อ๋อเหรอคะ
กราบสวัสดีครับ
โอ้สวัสดี ค่ะ
คุณตาย
อันนี้เขาให้เซ็นอะไรก็ไม่รู้
นี่นี่นี่
อ๋อ
เนี่ย
เออ
ไม่มีอะไร
ฮะ
อะไรกัน
ค่ะ
ไม่มีอะไรเราเล่นโอ
อ๋อ
เอ็ก กาโอเอ็กโอเอ็กกัน
ไม่มีอะไรค่ะ พอดีเราจะแบบว่า ไปนอนห้องห้องหนึ่ง
ใช่
เห็นน้องอยู่คนเดียวกลัวน้องเหงากลัวผีน้องกลัวผี
อ้าว แล้วคุณแม่
ไม่
ก็เลยมานอนเป็นเพื่อน
ใช่
อ๋อ
<laughs> นี่คุณแม่เป็นห่วงนะนี่เป็นคนรักแม่มาก
ไอ้อาก็พูดถึงแม่ตลอด
<laughs> นี่เอาอย่างนี้
ตายละเดี๋ยวเราไป
งั้นฝากฝากพี่ต่ายกับพี่พี่
ไม่รบกวนน้องเขาดีกว่า
ได้ค่ะได้ค่ะ
อ้าว
ฝากพี่ต่ายกับพี่พี่ดูแลด้วย อันนี้พล็อตเรื่องจะมาฝึกกันซ้อมเผื่อได้เป็นเล่นหนัง
เออ
จี ทีเอช
อ๋อแล้วสัญญาไม่
ฮะ
อุ้ย
สัญญา
เอาปากกามา
เดี๋ยวก่อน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 
ฮะ
เราก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนเพียงนี้แล้วกัน
สวัสดีค่ะ
เอ้าฮานาโก้ยังไงเนี่ย
นะแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าแต่วันนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีราตรีสวัสดิ์นะคะ
ฝากพี่ต่ายดูหน่อยนะ
จ้า
น่าหยิบชุดก่อนนะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่แล้ว กระเป๋าเดินทางอยู่ไหน
นี่
สัญญา ฉันไม่ได้ไป
โชคดีนะ
อ๋อค่ะ
ทีน่าเก็บเอกสารดีๆ
สวัสดีค่ะ
ไปแล้วค่ะ
แล้วคุณแม่ล่ะคะพี่ฮันนา
คุณแม่ไปโรงพยาบาล
คุณแม่ อ้าว
ฉีดยาฆ่าหวัดสองพันเก้า
ฉีดยานานจัง
ลูกของลูกของกลาง